สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องธรรมวิถีขอนำเอาวิธีการแก้เครียดแก้จิตตกแก้ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆมาฝากคุณผู้ฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวปฏิบัติที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกดีขึ้นหรือหายจากอาการดังกล่าวนะคะก่อนจะรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้นำคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากอีกค่ะ ความเครียดจิตตกเป็นสภาวะของอารมณ์ของคนที่ต้องเจอกับปัญหาต่างๆเกิดความไม่สบายใจวิตกกังวลรู้สึกกดดันหลายครั้งที่หลายคนมักจะเครียดกังวลจิตตกโดยไม่รู้ตัวเพราะคนเรามักจะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดไม่เหมือนกันเพราะเมื่อเกิดความเครียดจิตตกเราจะแสดงออกมาทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และพฤติกรรมบางคนหงุดหงิดง่ายบางคนป่วยง่ายบางคนนอนไม่หลับหากเรารู้วิธีจัดการและบรรเทาความเครียดบรรเทาความจิตตกต่างๆเหล่านั้นได้อย่างน้อยก็ช่วยให้เราพร้อมรับมือกับความเครียดได้มากขึ้นมาดูวิธีการจัดการกับความเครียดง่ายๆสิบห้าวิธีที่เราเอามาฝากดังนี้ค่ะ หนึ่ง เอาตัวเราออกจากสถานการณ์นั้นหรือออกจากสถานที่นั้นเพราะยามที่เกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้เราเครียดหรือจิตตกการที่เราจะอยู่ที่เดิมยิ่งจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีเป็นการตอกย้ำความรู้สึกมากขึ้นถ้าเราพาตัวเราออกมาจากสถานที่นั้นหรือเหตุการณ์นั้นก็เป็นการลดภาวะของความกังวลความเครียดหรือจิตตกลงได้ สอง ไปอยู่ในสถานที่แห่งใหม่ชั่วคราวอาจจะเป็นบ้านเพื่อนบ้านของเราไปร้านกาแฟร้านอาหารหรือออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะเพราะเมื่อเราได้เห็นสถานที่ใหม่ๆความคิดความกังวลของเราก็จะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งใหม่ๆทำให้เราลืมเรื่องที่เรากังวลหรือจิตตกหรือความเครียดลงได้บ้าง สาม ปรับทุกข์หรือระบายความในใจความรู้สึกที่เรากำลังเครียดเรากำลังกังวลหรือจิตตกให้กับคนที่เราไว้ใจได้รับฟังเช่นเพื่อนรักของเราแฟนสามีภรรยาญาติสนิทพี่น้องพ่อแม่ครูอาจารย์เพราะการได้พูดระบายความรู้สึกจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ปลดปล่อยอารมณ์ถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดปลอบโยนอะไร แต่การที่เราได้พูดเล่าบอกใครสักคน จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ดีกว่าเราเก็บไว้คนเดียว สี่ หากเรารู้สึกว่าเราเครียดเราจิตตกมาก ควรไปพบนักจิตวิทยา เพราะนักจิตวิทยามีเทคนิคในการดูแลจิตใจ คล้ายๆหมอรักษาผู้ป่วย แต่นักจิตวิทยาเป็นผู้ดูแลรักษาทางจิตใจ เราจะได้รู้สึกดีขึ้น คำแนะนำเราในทางที่ถูกต้อง เราจะค่อยๆหายจากอาการจิตตกหรือความเครียดนั้น ห้า ทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่เบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งที่เรากังวลหรือเราเครียดอยู่ เพราะการทำกิจกรรมใหม่ๆ ทำกิจกรรมอื่นๆ ที่เราสนใจ จะให้ความสนใจของเรา มุ่งตรงไปสิ่งใหม่ ทำให้เราลืมสิ่งที่เรากังวลอยู่ เช่น การออกกำลังกาย การออกไปทานอาหาร ไปดื่มกาแฟ ไปช้อปปิ้ง ไปเดินเล่นสวนสาธารณะ ไปบ้านเพื่อน ไปร้านต้นไม้ การดูหนัง ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ เป็นต้น หก ให้เวลากับตัวเองได้ร้องไห้ ทุกครั้งที่เรารู้สึกแย่หรือเราเครียด อาจมีความรู้สึกอยากร้องไห้ออกมา ดังนั้นจึงควรให้เวลาตัวเองได้ร้องไห้บ้าง ให้ตัวเองได้มีโอกาสฟูมฟายกับความผิดหวัง หรือความรู้สึกแย่สักช่วงหนึ่ง เพราะการร้องไห้ก็ถือเป็นการปลดปล่อย สิ่งที่ติดค้างอยู่ข้างใน เสมือนเป็นการให้เวลาตัวเองได้ทบทวนอะไรต่างๆได้ดี เจ็ด ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ว่าตัวเองจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแค่ไหน ก็อย่าพยายามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่ากดดันตัวเองและด้อยค่าความสามารถของตัวเองเด็ดขาด เพราะพฤติกรรมเช่นนี้จะยิ่งทำให้รู้สึกแย่ต่อตัวเองมากขึ้น มันคอยปลอบใจตัวเองว่าเก่งมากแล้ว บ่อยๆ ถือเป็นการให้กำลังใจตัวเองไปพร้อมๆกัน แปด พยายามคิดในหลายๆมุมมอง หากเจอเรื่องแย่ๆ จนรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง พยายามคิดในหลายมุมมอง เพราะแม้บางเรื่องที่ส่งผลเสียต่อตัวเอง ก็อาจเป็นเรื่องเดียวกันที่ทำให้เกิดผลดีในด้านอื่นๆของชีวิต อย่าลืมว่าขนาดเหรียญยังมีสองด้านเสมอ เช่นเดียวกับเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้น ก็ย่อมมีหลากหลายมุมมองเช่นกัน ขอให้มองในแง่บวกเข้าไว้ เก้า ลืมสิ่งที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ การเอาแต่ยึดติดกับเรื่องที่พลาดไปแล้วและไม่สามารถแก้ไขมันได้ มีแต่จะส่งผลเสียต่อความรู้สึกของตัวเอง ดังนั้น เรื่องใดที่รู้ว่าย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องพยายามลืมมันให้ได้ ไม่ต้องเอามาคิดให้ต้องปวดหัว และเสียใจเสียกำลังใจมากกว่าเดิม สิบ มองตัวเองในแง่ดี การมองตัวเองในแง่ดีย่อมช่วยให้ตัวเองรู้สึกดี และรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน วันไหนรู้สึกแย่กับตัวเอง ก็ควรนึกถึงวันที่ตัวเองได้รับความรัก และคำชมเชยจากคนรอบข้างบ้าง นั่นคือสิ่งที่ช่วยปลอบประโลมใจเราได้ดี สิบเอ็ด หมั่นช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น แม้ในวันที่เราตัวเองกำลังรู้สึกแย่ ย่อมช่วยบรรเทาอาการที่ไม่ดีที่ตัวเองเจออยู่ได้มาก อย่างน้อยก็ช่วยให้รู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่าต่อผู้อื่นเช่นกัน สิบสอง คิดถึงคนที่รักและแคร์ตัวเรา หากรู้สึกแย่กับตัวเอง จนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ควรนึกถึงคนที่รักและแคร์ตัวเราให้มากๆ เพราะอย่างน้อยบนโลกใบนี้ ยังมีคนที่พร้อมจะรักเรา และรับฟังเรา แม้ในวันที่เรารู้สึกไม่รักตัวเองก็ตาม สิบสาม ยอมรับกับความผิดพลาด การยอมรับกับความผิดพลาด ช่วยให้รู้สึกแย่ต่อตัวเองน้อยลง และเข้าใจได้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องแย่ถึงขนาดที่จะต้องทำลายชีวิตตัวเอง พยายามเอาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมา เป็นบทเรียนชีวิตในครั้งต่อๆไปจะดีกว่า สิบสี่ ไม่ใส่ร้ายหรือโทษตัวเอง หากกำลังรู้สึกแย่ตัวตัวเอง สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือ เอาแต่โทษหรือใส่ร้ายตัวเอง เพราะการกระทำเช่นนี้จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยิ่งไม่มีคุณค่า สิบห้า หาเวลาไปทำบุญทำทาน สวดมนต์นั่งสมาธิ การทำบุญทำทานด้วยรูปแบบต่างๆที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาค ทำบุญช่วยเหลือสัตว์ และอีกสารพัดรูปแบบของการทำบุญ การไปวัด ฟังเทศน์ ฟังธรรม นั่งสมาธิ ทำจิตภาวนา ช่วยแก้ปัญหาการรู้สึกแย่ ความเครียดและจิตตก ได้ดี ยังช่วยให้รู้สึกถึงการมีคุณค่าในตัวเองได้อีกด้วย หากลองสังเกตตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกจิตตก รู้สึกเครียด จะเหมือนมีก้อนความคิดบางอย่าง วิ่งอยู่ในหัวตลอดเวลา ซึ่งเมื่อมีความเครียดวิ่งวนอยู่ในหัวตลอด ทำให้เราต้องคิดซ้ำไปซ้ำมา ในเรื่องนั้นๆ เราจะจัดการแก้ปัญหากับมันอย่างไรดี การจมอยู่กับความเครียด อาจทำให้เราไม่อยากทำอย่างอื่นเลย ดังนั้นการแก้ปัญหาง่ายๆ เมื่อรู้สึกวิตกกังวล จิตตกมากเกินไป ลองหาเวลาทำสมาธิ หรือสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกลมหายใจ ลองกำหนดลมหายใจเข้าออกง่ายๆ ทำให้ชีพจรเต้นช้าลง เอาใจไปโฟกัส การกำหนดลม ก็ทำให้เราลืมเรื่องเครียดๆไปได้ประมาณหนึ่งเลย การจมอยู่กับความคิดใดความคิดหนึ่งมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการเครียดโดยไม่รู้ตัว หรือถ้าหากเราจมอยู่กับความวิตกกังวลมากๆ ก็กลายเป็นความเครียดสะสม ความเครียดที่เกิดขึ้นนั้น ก็จะกลายเป็นสาเหตุของความทุกข์ทางใจ หรือความจิตตก ในทางวิทยาศาสตร์พบว่าความคิดสัมพันธ์กับสมอง เมื่อคิดอย่างหนึ่ง สมองก็จะตอบสนองไปตามนั้น หากเราตกอยู่ในภาวะเครียดเรื่องงาน สุขภาพ หรือเพื่อนร่วมงาน วิธีการคือให้เอาตัวเองออกจากความเครียดนี้ ด้วยการปรับมุมมอง ปัญหาต่างๆ เอาตัวเองออกมายืนเป็นคนนอกดูบ้าง อาจทำให้เราเห็นสาเหตุของปัญหา และวิธีแก้ไขได้ง่ายกว่า การเอาตัวเองไปจมอยู่กับตรงนั้น หรือหากเรามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ และยอมรับข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น ของงานของเพื่อนร่วมงาน อาจทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ และหายเครียดหายจิตตกได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังน่าจะป้องกันตัวจากความทุกข์ต่างๆได้อีกด้วย ช่องธรรมวิถีของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะช่วยให้คุณผู้ฟังดีขึ้นจากอาการเครียดหรือจิตตก ความวิตกกังวลฟุ้งซ่านต่างๆได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านสร้างพลังบวกให้ตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ การคิดดี ทำดี พูดดี และรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น จะช่วยสร้างพลังบวกให้กับตัวของเรา สำหรับวันนี้ช่องธรรมวิถีต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้นำคลิปดีๆใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ